สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันเนาะ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามหา รถดัมอยู่นะคะ เผื่อสนใจเนาะมีหลากหลายรุ่นเลยค่ะที่เข้ามาเพิ่ม ช่วงนี้ก็แม่ค้าไม่ได้รีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมเลยสำหรับรถที่เข้ามาเพิ่มใหม่นะคะ เผื่อหลายๆท่านอาจจะเอ๊ะหรือว่าไม่มีรถเข้ามาเพิ่มเนาะมีรถเข้ามาเพิ่มนะคะ เกือบจะทุกวันเลย แต่ว่าแม่ค้าไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าฝนตกบ่อยมากนะคะ เกือบจะทุกวันเลย วันนี้ก็อากาศดีเนาะแม่ค้าก็ถือโอกาสค่ะ แล้วก็มารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้ก็เป็นฮีโน่เมกาค่ะ หัว เอฟ ซี ตอนเดียวนะคะ หัวเดิมก็เป็นสี ฟ้านะคะ ชุดแต่งไม่มีมาเดิมๆเลย คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นเครื่องยนต์รุ่นไหนนะคะ คันนี้ เจ โอ เจ็ด อี ห้าสูบเทอร์โบนะคะ สภาพหัวที่มาก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยค่ะลูกค้า คัสซีนะคะสวยมากเลย อ่า สดยันปลาย เป็นคัสซีเรียวปลาย อ่า ดูได้นะคะ อันนี้ก็คือช่วงมาลงเนาะ เอ่อ เป็นช่วงที่ฝนตกนะคะ ก็เลยเปื้อน อ่า เหมือนที่แม่ค้าบอกเลยว่ารถแต่ละคันที่มาลง อันนี้คือไม่ได้ผ่านการล้างนะคะ เดิมๆ อ่า มาลงก็คือ ก็คือลงแบบไหนก็คือแบบนั้นเลย เราไม่ได้ล้างนะคะ นอกจากว่า อ่า เวลาช่างเขาทำสีเนาะ อ่า เขาก็จะล้างนะคะ ช่วงล่าง อ่า เนี่ยค่ะ ช่างก็จะล้างช่วงล่างนะคะ ล้างคัสซี เราก็จะมี อ่า เครื่องอัดฉีดให้นะคะ ของช่างสีแต่ละจุดเนาะ เวลาช่างเขาทำเขาก็คือจะรู้สเต็ปงานของเขาค่ะ เขาก็จะฉีดล้างนะคะ อย่างเช่น อ่า เนี่ยค่ะ เปื้อนน้ำมันมาเนาะ ช่างก็จะล้างออกนะคะ ก่อนที่จะพ่นคัสซี อ่า ดูได้ค่ะ เผื่อ เอฟ ซี ที่มองหาอยู่ อ่า ตัวนี้ก็จะมีสีเดิมแตกออกนิดนึงค่ะ คันนี้ก็เป็นเกียร์รอบเร็ว หัว เอฟ ซี ตอนเดียว อันนี้ราคาก็จะถูกลงกว่าหัวแคป อ่า ฝั่งนี้เปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าติด อ่า อีกคันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งค่ะ ภายในนะคะ อ่า หลังคาเปื้อนมาเนาะ เราลื้อออกมาซักนะคะ ทำความสะอาดให้สะอาดสะอ้านทุกจุดเลย อ่า อย่างตัวพื้นนะคะ ก็จะเป็นคราบน้ำมัน เราก็ซักทำความสะอาดให้นะคะ เรียกได้ว่าใหม่หมดจด อ่า ทุกมุม เราก็ดูแลให้เลย แม่ค้าแนะนำเลยสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจก็แวะมาชมมาดูตัวจริงได้เลยนะคะ มาลองขับได้ค่ะ สนใจรุ่นไหนก็ เอ่อแม่ค้าใจดีเนาะ ลดให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชมหน้าเครื่องยนต์ อ่านี่ค่ะสวยมากเลยนะคะใหม่กิ๊กเลยนี่ก็คือสภาพเดิมๆเนาะที่ยังไม่ได้ผ่านการล้างใต้หัวเก๋งก็สวยนะคะ อ่าทั้งสองฝั่งเลยแผ่นกันความร้อนก็มีชำรุดอ่าตรงนี้ค่ะหนึ่งแผลนะคะ อ่าดูได้เลยค่ะ อยากชมแบบจุใจนะคะ ก็เชิญนะคะมาดูตัวจริงได้เนาะ อ่าเพราะว่าแต่ละรุ่นนะคะที่เข้ามาก็เรียกได้ว่ามีหลายคันมากเลย มีตัวเลือกนะคะ ให้เลือกเยอะมากเนาะ ถูกใจคันไหนอ่าค่อยต่อรองราคากันนะคะ อย่างรุ่นนี้แม่ค้าก็เปิดไว้นะคะ อยู่ที่แปดแสน หกหมื่นบาทนะคะ ก็คือ อ่าถ้าลูกค้าไม่เน้นแต่งอ่าแล้วก็สเปคอู่เนาะแต่ถ้าอาจจะเป็นสเปคกระบะใหญ่หรือแต่งเต็มราคาก็ อ่าขยับขึ้นไปนะคะ อันนี้แม่ค้าต้องแจ้งก่อนเนาะหรืออาจจะแบบ เอ่อไม่แต่งเลยอ่าเราก็ลดให้ได้นะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องค่ะ อ่าเลขไมล์นะคะ อันนี้ก็คือ ยังไม่ได้แมปกล่องเนาะ พอดีฝั่งนี้ติดนะคะ อ่า เสียงเครื่องนิ่มๆไปเลย ระบบแอร์ทุกอย่างเนาะเราก็จะเช็คความพร้อมนะคะ ใช้งานได้เลยอ่าก็คือเช็คให้ใหม่นะคะ ทั้งคันเลยแล้วก็ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เราก็จะติดตั้งให้ไปนะคะเรียกได้ว่ารถหนึ่งคันในราคาที่พร้อมจบนะคะลูกค้าได้อะไรบ้างเนาะก็คือเบ็ดเสร็จนะคะพร้อมใช้งานรวมทั้งทะเบียนเล่มค่ะแต่ว่าค่าโอนเนาะลูกค้าออกเองเหมือนที่แม่ค้าแจ้งนะคะทุกคันเลยส่วนการดูแลหลังการขายค่ะทางอู่ของเราก็รับประกันนะคะเครื่องเกียร์ หรือว่ารอบเฟืองท้ายเนาะอ่าเร็วจัดนะคะอยู่ในช่วง ที่ลูกค้ารับรถไปใช้งานก็คือสามเดือนเนาะอันนี้เราดูแลให้นะคะเราแจ้งรายละเอียดชัดเจนทุกคันค่ะหรืออ่าลูกค้าที่ตัดสดเนาะอยากได้รถไปใช้งานก่อนนะคะแต่ว่าทะเบียนเล่มยังไม่ออกสามารถค้างอ่าค่าทะเบียนนะคะทางอู่ไว้ หนึ่งแสนบาทค่ะทะเบียนเล่มออกนะคะทางอู่ก็จะโทรแจ้งเนาะให้ลูกค้ามารับนะคะ อันนี้เราการันตีผลงานเรื่องทะเบียนเล่มของเราให้เลยนะคะว่าล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะเรารับประกันได้เลย อ่าเผื่อ เอฟ ซี ที่แบบ ตัดสดแล้วไม่สบายใจนะคะกลัวไม่ได้เรื่องทะเบียนเล่มเนาะอันนี้เรากล้าการันตีเลยนะคะของเราคือ ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็ไม่นานนะคะ ปกติเนาะอย่างลูกค้ารับรถไปบางบางเจ้านะคะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่าก็ออกแล้วนะคะ แล้วก็อย่างบางคันนะคะเอ่อรถยังไม่ได้ ยังไม่ได้ขึ้นกระบะ หรือว่ายังไม่ได้ทำสีเลยบางคันก็คือทะเบียนเล่มออกแล้วนะคะ อันนี้คือเราการันตีให้เลยแม่ค้าแจ้งชัดเจนนะคะ สวยงามอีกหนึ่งคันค่ะ ชุดเบาะเนาะเราก็จะหุ้มให้ใหม่เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าอ่า ชอบนะคะ อยากได้เป็นลวดลายแบบไหนสียังไงนะคะ ชุดเบาะก็คือเลือกได้เลย ยินดีดูแลให้ทุกจุดเลยนะคะ อู่สีของเราเองอ่าขึ้นกระบะก็คืออยู่ที่นี่หมดเลยทุกอย่างนะคะ ของเราก็คือทำเองหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่างานแต่ละจุดนะคะ อ่ามั่นใจได้นะคะ เชื่อใจได้เลย ก็เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมนะคะ อีกคันเป็นรุ่นที่ตามหากันเลย ก็คือ เอ่อเป็นฟูโซ เอ่อไฟเตอร์นะคะ เครื่องยนต์ หก เอ็ม หกหนึ่ง นะคะ ก็คือปั๊มสายเนาะที่ เอฟ ซี ตามหากันเยอะมาก นานมากเลยนะคะ ที่รุ่นนี้ไม่มีเข้า อันนี้ก็คือเพิ่งได้มาคันแรกเลย อ่านี้เลยนะคะว่าทำไมแม่ค้าถึงไม่ไม่ไม่ได้รีวิวนานนะคะ เพราะว่า เอ่อบวกกับรถที่เข้ามาเพิ่มเยอะมากนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ฝนตกเนาะแล้วไม่สะดวกนะคะ ก็คือแฉะเนาะรถเต็มไปหมดเลยนะคะ เยอะมากเลย มีทุกรุ่นเลย อ่า คันนี้ก็ เป็นคัสซีหน้าเต็ม คัสซีสวยสดยันปลาย กว่าจะหาแบบ สภาพนี้นะคะ ได้มาแต่ละคันเนาะเรียกได้ว่ายากลำบากเหลือเกินค่ะ แถมคันนี้นะคะ มีชุดแต่งมาครบเลย อ่า ชุดแต่งจากญี่ปุ่นเลย อ่า มาดูค่ะ มีอะไรบ้าง นี่ค่ะ มีแก้ม มีกันชน มีช่องลมหน้ากระจัง แล้วก็มีตรง ตัวบังโคลนเนาะ อ่า ด้านบนนะคะ ซุ้มล้อ อ่า ซุ้มล้อค่ะ เป็นเลสนะคะ เรียกได้ว่ามาเต็มมากเลย แล้วก็สภาพที่มาหัวเครื่องคัสซีนะคะ สวยมากค่ะลูกค้า เด็ดมากนะคะคันนี้ อ่า ห้ามพลาดเลย ราคานะคะ ฟูโซ่ไฟเตอร์นะคะ เครื่องยนต์ หก เอ็ม หกหนึ่ง คันนี้นะคะ แม่ค้าเปิดไว้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาทถ้วนเนาะ อ่า สนใจนะคะ มาชมตัวจริงมาดูได้เลยว่าสวยเหมือนที่แม่ค้ารีวิวไปไหม อ่า มาดูได้นะคะ คัสซีสวยๆ อ่า เดี๋ยวเรามาชมภายใน อ่านี่เลยค่ะ ภายในก็คือ สวยงามมาเต็มมาก ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้นะคะ อ่า แล้วก็ตรง อ่านี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้า ชุดเบาะกระปุกเกียร์ อ่า แม่ค้าเก็บให้ใหม่หมดเลยนะคะ ก็คือหุ้มให้ใหม่เนาะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อาจจะเห็นขาดหรือว่าชำรุดมา เราดูแลให้เลย อ่า นี่ค่ะ แล้วก็ขากระจก อ่า เป็นเลสมาจากญี่ปุ่นเลย สวยงามอีกหนึ่งคันนะคะ ห้ามพลาดเลย ชุดแต่งมาเต็มมาก เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ค่ะ ฟูโซ่เนาะ ก็จะเป็น อ่า นี่ค่ะ แหนบนะคะ จะเป็นแบบตรงเต่ง ถังน้ำมันนี่คือใหญ่มากเลย ตัวนี้ แม่ค้าไม่มั่นใจนะคะว่า น่าจะประมาณสองร้อยลิตรแหละค่ะ แต่ดูใหญ่มากเลยเนาะ เปลี่ยนได้นะคะ อ่า ลูกค้าอยากได้เป็นร้อยลิตรร้อยห้าสิบอ่า เปลี่ยนได้ค่ะ แจ้งได้เลย อ่า ดูคัสซีฝั่งนี้ค่ะ ไม่มีที่จอดนะคะ ก็เลยต้องแบบจอดอัดๆกันนะคะ แน่นๆเลย ฝั่งนี้ค่ะ สวยงามนะคะ ห้ามพลาดเลย กว่าจะหาแบบได้แบบคันนี้นะคะลำบากนะคะ เครื่องยนต์ หก เอ็ม หกหนึ่ง สองร้อยสิบแรงม้านะคะ ตัวนี้ปั๊มสายนะคะ เดิมๆ แม่ค้าให้ดูทุกจุดเลย ราคาไม่แรงด้วยนะคะ แถมได้เป็นหัวแคปเนาะอ่าถ้าเปรียบเทียบกับฮีโน่อ่าลูกค้าก็จะได้เป็นหัวตอนเดียวก็คือ เอฟ ซี นะคะ แต่ตัวนี้ได้เป็นหัวแคปคุ้มนะคะ ยิ่งกว่าคุ้มเลย เดี๋ยวมาชมเครื่องยนต์ท้ายหัวเก่งนะคะ ไม่มีผุเลย อ่า สุดๆไปอีกคันนะคะ มาดูเครื่องยนต์ ไม่กิ๊กค่ะ สวยงามมากเลย น่าจับจองอีกคันค่ะ อ่าเสียงเครื่องค่ะ แน่นๆเนาะ สวยมากเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยทั้งสองคันนะคะ สนใจรุ่นไหนคันไหน เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า นะคะ อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ โทรเข้ามาได้เลย เผื่อลูกค้าเห็นในคลิปแล้วเนาะสวยถูกใจนะคะอ่าอยากจะโอนมัดจำเลยได้เช่นกันนะคะ หรือจะมาชมตัวจริงมาได้เลย อู่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ อู่อยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ